สนุกคิดกับคณิตศาสตร์ป สาม สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและ โจทย์ปัญหาการลบเรียนรู้ไปกับครูรัชนีนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ โจทย์จะกำหนดรูปภาพมาให้สองรูปภาพ คือเรือประมง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลำ และก็เรือประมงเสียหาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ เราเอาภาพสองภาพนี้นะคะ ไปแตะไปสร้างโจทย์ปัญ โจทย์ปัญหาการบวกนะคะคำตอบมีหลายคำตอบนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะสร้างจะ สร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรนะคะ ตัวอย่างครูสร้างโจทย์ปัญหา การสำรวจเรือประมงที่จังหวัดภูเก็ตพบว่า มีเรือประมงจอดอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลำ มีเรือประมงเสียหาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ จังหวัดภูเก็ตมีเรือประมงทั้งหมดกี่ลำ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บวกด้วย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้คือโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ต่อไปมาดูโจทย์ปัญหาการลบตัวอย่างนะคะ การสำรวจเรือประมงที่จังหวัดภูเก็ตพบว่า มีเรือประมงจอดอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ด ร้อยสี่สิบสาม ลำ มีเรือประมงเสียหาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ เรือประมงเสียหายน้อยกว่าเรือประมงจอดอยู่กี่ลำ ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลบด้วย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยม คำตอบมีหลากหลายนะคะ นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรก็ได้นะคะ ตามที่โจทย์กำหนดว่าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือ โจทย์ปัญหาการลบนะคะ ข้อที่สอง สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ โจทย์จะกำหนดตัวเลขมาให้ แล้วเราก็สร้างโจทย์ปัญหาตามที่ตัวเลขเขากำหนดนะคะ ตัวอย่างถนนมุกดาหารชายโขงยาว ห้าพันเก้าร้อย ยี่สิบสี่ เมตร ถนนสะพานมิตรภาพไทยลาว ยาว เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ถนนทั้งสองสายยาวรวมกันเท่าใด ตัวนี้ก็เป็นการบวกนะคะ ต่อไป ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง ลบด้วย สี่หมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบหก นะคะ เรามาสร้างโจทย์ปัญหา พ่อค้าขายของวันแรกได้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยหกสิบสอง บาท วันที่สองขายได้น้อยกว่าวันแรก สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพันสามร้อย เก้าสิบหก บาท วันที่สองพ่อค้าขายของได้กี่บาท เราก็เอาวัน แรกก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง นะคะ ลบด้วย สี่หมื่น แปดพันสามร้อยเก้าสิบหก นะคะ คำตอบมีหลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะแต่งอย่างไรนะคะ แต่ว่า โจทย์ปัญหาต้องเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ มาดูแบบฝึกท้าทายนะคะ ข้อที่หนึ่งเติมเลขโดดที่หายไป อ่าเลขโดดที่หายไปมีอะไร มีจำนวนไหนบ้างที่บวกกันแล้ว ได้หนึ่งแสนในข้อที่หนึ่งนะคะ มีหลายจำนวนเลย แต่ครูยกตัวอย่างมาก็คือ เก้าหมื่น บวกด้วย หนึ่งหมื่น คำตอบก็เท่ากับหนึ่งแสน อ่านักเรียนอาจจะเอาตัวเลขอื่นก็ได้ที่มันบวกกัน อย่างเช่น ในหลักหน่วย เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ แล้วทดหนึ่งไปข้างหน้า แต่ว่า คำตอบต้องบวกกันแล้วได้ศูนย์จากตัวกำหนดข้างล่างนะคะ ต่อไปข้อที่สอง อะไรเอ่ยลบกันแล้วเหลือ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด อ่าครูยกตัวอย่างนะคะ ครู ใช้จำนวนหนึ่งแสนลบด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะคำตอบ ก็จะเหลือ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อย แปดสิบแปด ข้อที่สองกำหนดให้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและวงกลมแทนเลขโดด ถ้า สี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมบวก วงกลมเท่ากับยี่สิบสาม เรามาดูว่า ตัวเลขอะไรที่แทนค่าในสี่เหลี่ยม ครูใช้เลขเก้าเลขหกเลขแปด บวกกันมันก็จะเท่ากับยี่สิบสามสี่เหลี่ยมของครูแทนเลขเก้าสามเหลี่ยมแทนเลขหก วงกลมแทนเลขแปดอ่าเราเมื่อเมื่อเราแทนค่าในจำนวนนะคะ อันนี้เมื่อครูแทนค่าลงไป ผลบวกก็จะเท่ากับ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ตัวนี้ข้อนี้ก็มีคำตอบที่หลากหลายเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าค่าที่เราแทนในเลขโดดจะเป็นอะไรแต่คำตอบ จากที่เขากำหนดให้ต้องเท่ากับ ยี่สิบสาม นะคะ มันมีหลายจำนวนนะคะ นักเรียนสามารถเลือกเอาจำนวน ใดก็ได้หนึ่งจำนวนนะคะ ต่อไปข้อที่สาม A B C D E แทนเลขโดดและกำหนดให้ เขากำหนดให้ เมื่อ A สี่ B บวกด้วย สอง สี่ ห้า ได้คำตอบ D หนึ่ง และก็ E เติมคำตอบ A เราจะแทนค่าอะไร C เราจะแทนค่าอะไรนะคะคำตอบมีหลากหลายแต่คำตอบที่ครูได้ ครูก็แทนค่า A คือหก หก สี่ B คือสาม สอง C คือเจ็ด แล้วบวกกันได้ เก้าร้อยสิบแปด นะคะ อันนี้คือส่วนที่ครูคิดมา คำตอบ A คือ หก B แทนด้วย สาม C แทนด้วย เจ็ด D แทนด้วย เก้า E แทนด้วย แปด นะคะ อันนี้คำตอบก็มีหลากหลายเหมือนกัน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ยกมานะคะ ข้อที่สี่ บริษัทแห่งหนึ่งมีสาขาย่อยอยู่ทุกจังหวัด มีพนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คน มีพนักงานชายมากกว่าผู้จัดการสาขา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า คน ถ้ามีผู้จัดการสาขา แปดร้อยห้าสิบสี่ คน บริษัทนี้มีพนักงานชายกี่คน และพนักงานหญิงกี่คน อ่า วิธีคิด ผู้จัดการสาขาเราทราบจำนวนใช่ไหมคะ ผู้จัดการสาขา ห้าร้อย แปดร้อยห้าสิบสี่ คน พนักงานชายมากกว่าผู้จัดการแสดงว่ามากกว่าก็ต้องเอามาบวกเพิ่มใช่ไหมคะ อ่ะ พอพอบวกกันเข้าเราก็จะทราบจำนวนพนักงานชาย เอาสองจำนวนนี้มาบวกกัน เริ่มจาก สี่ บวก เก้า ได้ สิบสาม ใส่ สาม ทดไป หนึ่ง ห้า บวก สี่ ได้ เก้า บวกทด หนึ่ง ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทดไป หนึ่ง แปด บวก หก ได้ สิบสี่ สิบสี่ ทด หนึ่ง ได้ สิบห้า สิบห้า ทดไป หนึ่ง เจ็ด บวก หนึ่ง เป็น แปด หนึ่ง ไม่มีตัวบวกชักลงมา ต่อไปมีพนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย อ่า พนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชายมากกว่าอยู่เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คน เราอยากทราบว่ามีพนักงานหญิง ทั้งหมดกี่คนก็ต้องเอาจำนวนนี้เพิ่มตัวที่มากกว่านี้เพิ่มเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็จะทราบว่ามีพนักงานหญิง สามบวกแปดได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง ศูนย์บวกสองได้สองบวกตัวทดได้สาม ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ทดไว้หนึ่ง หนึ่งบวกกับตัวทดได้สอง คำตอบคือบริษัทแห่งนี้มีพนักงานชาย หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสาม คน มีพนักงานหญิง สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน หาจำนวนห้าหลักสองจำนวนที่แต่ละหลักเป็นเลขโดดเดียวกันจำนวนห้าหลักสองจำนวนนั้นบวกกันได้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และลบกันได้สี่ เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่ะ วิธีคิดจำนวนอะไรบ้างที่บวกกันแล้วได้ เก้าร้อยเก้า สิบเก้า ครูได้ห้าร้อย ไอ้ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบวกด้วย สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ สองจำนวนนี้เมื่อบวกเมื่อบวกกันก็ได้เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าเอาสองจำนวนนี้มาลบกันก็จะได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ อ่ะสองจำนวนห้าหลักสองจำนวนนี้คือ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าและสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ